บนโลกใบนี้ไม่มีสิ่งบังเอิญล้วนแล้วแต่ต้องสร้างเหตุปัจจัยให้ตรงก่อนถึงจะเกิดผล พบกันอีกแล้วกับแสงธรรมนำใจ ช่องที่รวบรวมหลักธรรมคำสอนคอยเตือนสติสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันวันนี้มีบทความบางตอนจากนิตยสารธรรมลีลา ซึ่งน่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่คิดแต่จะพึ่งโชคลาภพึ่งดวง การมโน นั่งงอมืองอเท้า ไม่ทำอะไร ไม่ลงมือทำ ไม่มีความเพียรพยายาม ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ โลกไม่ใช่ลูกเต๋าจึงไม่จำเป็นต้องทอดหรือเขย่า เพื่อแทงเสี่ยงทาย โดยการคาดเดาแล้วหวังว่ามันจะถูกตรงเพงด้วยความบังเอิญ แต่โลกมีกฎอยู่ในตัวเอง ซึ่งเป็นเหตุเป็นปัจจัย โยงใยชักนำให้ปรากฏการณ์ต่างๆเกิดขึ้น คนที่อยากประสบความสำเร็จ แต่ไม่ยอมศึกษา ไม่ลงมือทำ ไม่ยอมสร้างเหตุปัจจัย หรือคนที่อยากมั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐี แต่ไม่ยอมลงทุนทำธุรกิจ ไม่ลงมือทำอะไรสักอย่าง เอาแต่คิดหวังสร้างภาพว่าความสำเร็จจะวิ่งเข้ามาหา เพราะเชื่อว่าเดี๋ยวความคิดนี้จะดึงดูดความสำเร็จเข้ามาให้ เช่นนี้ มันจะต่างอะไรกับคนที่อยากถูกหวย แต่ไม่ยอมลงทุนซื้อหวย อย่าไปหวังเลยว่าบังเอิญหวยรางวัลที่หนึ่งหรือความสำเร็จนั้นมันจะถูกสายลมพัดปลิวมาให้ พุทธศาสนาสอนให้เชื่อเรื่องเหตุและผล ให้เชื่อมั่นและศรัทธาในการกระทำของตัวเอง เพราะทุกอย่างล้วนมีเงื่อนไข มีเหตุปัจจัยในการเกิดขึ้น ถ้าเงื่อนไขตรงสิ่งนั้นย่อมเกิดขึ้น ดังที่พระพุทธองค์ตรัสว่า เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนั้นจึงมี อยากมั่งคั่งต้องรู้จักเสียสละแบ่งปันออกไปเป็นทาน เพื่อสร้างเหตุปัจจัยของความมั่งคั่ง อยากมีรูปร่างหน้าตาสวยงามสมส่วนชวนมอง ต้องรู้จักรักษาศีล มีเจตนาเป็นกุศล ปักธงไว้ที่การกระทำ แสดงออกมาแต่พฤติกรรมที่ดี คือไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เพื่อสร้างเหตุปัจจัยในการมีรูปร่างหน้าตาสมส่วนสวยงาม อยากมีความสุขสงบเย็นเป็นผู้รู้ทรงภูมิปัญญา เป็นอัจฉริยะเป็นพระอริยะต้อง ภาวนา ทำสมาธิ เจริญสติ ให้ต่อเนื่อง ด้วยความรักด้วยความสุขจากการปฏิบัติและหมั่นศึกษาหาความรู้อย่างสม่ำเสมอ เพื่อสร้างเหตุปัจจัยแห่งความสุขสงบสันติ ทรงภูมิปัญญาทั้งหมดนี้ล้วนเกิดขึ้นมาตามเหตุปัจจัยที่เราสร้าง มันเป็นกฎเป็นกุญแจหรือเป็นเงื่อนไขของการเกิดขึ้นสำหรับทุกสรรพสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสำเร็จ เรื่องความมั่งคั่งหรือเรื่องอะไรก็ตาม นักปราชญ์ท่านจึงกล่าวว่าโลกนี้ไม่มีสิ่งบังเอิญการที่คนสองคนได้มาพบกันได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนั่นเพราะทั้งคู่เคยสร้างเหตุปัจจัยในการได้มาพบกันจึงทำให้ได้มาอยู่ร่วมกันดังที่คนโบราณท่านว่าไว้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันอะไรทำนองนี้ในทางกลับกันถ้ามิได้เคยสร้างเหตุปัจจัยอันเป็นเงื่อนไขในการได้อยู่ร่วมกันมาก่อนต่อให้พลิกแผ่นดินตามหาหรือพยายามแค่ไหนที่จะค้นหาใครบางคนให้มาใช้ชีวิตร่วมกันก็เหมือนกับฝันกลางวันที่ได้แต่ฝันแต่ไม่อาจเป็นจริงขึ้นมาเพราะไม่มีเหตุปัจจัยหรือเงื่อนไขของการได้มาอยู่ร่วมกันเป็นคู่บุญดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า เพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนั้นจึงดับดับก็คือศูนย์หรือไม่มีไม่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยไม่มีสิ่งต่างๆจึงไม่อาจเกิดขึ้นนี่คือกฎแห่งการอิงอาศัยกันเกิดขึ้นภาษาธรรมะเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทซึ่งอธิบายได้ด้วยนิทานธรรมชวนอ่านเรื่องต่อไปนี้ครั้งหนึ่งหลวงปู่ติดนัทฮันแห่งหมู่บ้านพลัมถามลูกศิษย์ขณะที่กำลังยกแก้วชาขึ้นดื่มว่าเวลาดื่มชาเห็นก้อนเมฆไหม ที่จริงนั้นหากลองจินตนาการตามคำของหลวงปู่ไปเรื่อยๆแล้วจะรู้ว่ามันยังมีอะไรอื่นที่ลึกซึ้งกว่าแค่ก้อนเมฆในแก้วชาเป็นไหนๆเรื่ององค์ราวเริ่มต้นขึ้นที่ภูเขาลูกหนึ่งในภาคเหนือฝนตกกระหน่ำลงมาบนไร่ชาที่ยอดเขาทำให้ต้นชาชุ่มฉ่ำเพราะได้น้ำฝนในตอนกลางคืนซึ่งเป็นระบบนิเวศที่เกื้อหนุนกันเองโดยธรรมชาติฝนตกดินดำน้ำชุ่มต้นไม้เติบโตผลิตออกซิเจนผู้คนก็ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ พอรุ่งเช้าฝนหยุดตกคนงานในไร่ชาก็แบกตะกร้าใส่หลังออกมาเก็บยอดชาอ่อนๆแต่เช้าตรู่เพื่อนำไปบ่มในโรงงานเก็บชาเสร็จพ่อค้าคนกลางก็มารับใบชาสดไปเข้าโรงงานบ่มเมื่อบ่มเสร็จคนงานอีกชุดก็บรรจุใส่กล่องแล้วคนขับรถก็นำกล่องชาไปส่งที่ร้านค้าในเมืองตามห้างหรือในตลาดจากนั้นพระภิกษุนิกายเซนรูปหนึ่งก็ไปซื้อมาเพื่อนำกลับมาไว้เลี้ยงต้อนรับแขกที่มาเยือนเมื่อกลับถึงวัดท่านก็จัดแจงต้มน้ำเพื่อชงชาแล้วก็นึกถึงว่า น้ำนี้เดินทางมาจากแม่น้ำก่อนจะมาให้เราดื่มและก่อนที่จะอยู่ในแม่น้ำก็ต้องเป็นน้ำฝนก่อนเป็นน้ำฝนก็คือก้อนเมฆแต่ก้อนเมฆก็มีการเดินทางก่อนที่จะกลายเป็นน้ำเข้ามาอยู่ในแก้วชาของเราดังนั้นทุกครั้งที่ดื่มชา หากพิจารณาอย่างลึกซึ้งเราก็จะเห็นก้อนเมฆในนั้นทุกครั้งทันใดนั้น ความลึกซึ้งดื่มด่ำในการเห็นก้อนเมฆในแก้วชาที่เชื่อมโยงเหตุปัจจัยต่างๆเข้าด้วยกันขอองค์ท่านก็ต้องยุติลง เมื่อศาสตราจารย์ชาวตะวันตกท่านหนึ่งเข้ามาขอพบ เขาสนใจครู่ในหลักธรรมเกี่ยวกับเรื่องปฏิจจสมุปบาท แต่ทว่าในหัวของเขาอัดแน่นไปด้วยทฤษฎีแบบตะวันตกทำให้การสนทนาธรรมกลายเป็นสงครามแห่งการโต้แย้ง ศาสตราจารย์อ้างเหตุผลที่ตนรู้ไปต่างๆนานาสารพัด ในที่สุดพระเซนก็คิดได้จึงคว้ากาน้ำชามารินใส่ถ้วย ท่านรินชาไปเรื่อยๆ แม้ว่าจะเต็มจนล้นออกมานอกถ้วยก็ยังไม่ยอมหยุด ศาสตราจารย์เห็นดังนั้นจึงทนไม่ไหว ทักขึ้นว่า เดี๋ยวเดี๋ยวพระคุณเจ้าหยุดรินได้แล้ว ไม่เห็นหรือไง ชามันล้นถ้วยแล้ว พระเซนเงยหน้าขึ้นสบตา พร้อมเอ่ยด้วยรอยยิ้ม ท่านเองก็เช่นกันในหัวของท่านเปี่ยมล้นไปด้วยทฤษฎีวิชาการ แบบนี้อาตมาคงรินชา คือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ให้ท่านไม่ได้แน่ๆ พระพุทธเจ้ามิได้มุ่งเน้นที่การศึกษาหลักธรรมเพียงอย่างเดียว โดยปราศจากการปฏิบัติตามด้วยความเพียร เพราะทั้งสองอย่างนี้ต้องอิงอาศัยซึ่งกันและกันจึงจะบันดาลให้ผลสำฤทธิ์เกิดขึ้น โดยที่ความเพียรหรือวิริยะจักเป็นตัวแปรสำคัญในการขับเคลื่อน ที่อเมริกามีงานวิจัยทำการทดลอง โดยการตั้งโจทย์คำถามที่แสนท้าทายว่า ใครจะประสบความสำเร็จและทำไม คณะทีมวิจัยไปที่วิทยาลัยทหารเวสต์พอยต์พยายามที่จะพยากรณ์ว่าใน100คนใดจะยังอยู่ฝึกต่อ และใครจะลาออก นอกจากนี้ยังไปเยือนเวทีการแข่งขันสะกดคำแห่งชาติ อีกทั้งยังทำการศึกษาคุณครูมือใหม่ และได้ร่วมมือกับบริษัทเอกชนด้วยคำถามในทำนองเดียวกันนี้ว่า เซลล์คนไหนจะยังคงรักษางานไว้ได้ และใครจะเป็นผู้ที่ทำรายได้สูงสุด จากบริบทที่แตกต่างกันทั้งหมดนี้พบว่า มีคุณสมบัติหนึ่งที่โดดเด่นขึ้นมา ซึ่งจะช่วยพยากรณ์ความสำเร็จได้ชัดเจนมาก ซึ่งมันไม่ใช่ความฉลาดในการเข้าสังคม ไม่ใช่รูปลักษณ์ที่ดูดี ไม่ใช่ความแข็งแรงของสุขภาพ และก็ไม่ใช่ IQ แต่มันคือความเพียร โลกนี้ไม่มีสิ่งบังเอิญ ดังนั้นถ้าอยากถูกหวย อันดับแรกสุด ก็ต้องลงทุนซื้อหวย เพื่อสร้างเหตุปัจจัยให้ตรงก่อน เช่นเดียวกับคนที่อยากประสบความสำเร็จ อยากมั่งคั่ง ต้องไม่ใช่เอาแต่นั่งงอมืองอเท้า แล้วคิดสร้างภาพ มโนว่าตนใช้กฎแห่งแรงดึงดูดเพียงอย่างเดียวแล้ว มันจะสำเร็จ ทางที่ถูกหันมาใช้กฎที่พระพุทธเจ้าค้นพบดีกว่า นั่นคือกฎแห่งการอิงอาศัยกันเกิดขึ้นด้วยการสร้างเหตุปัจจัย และเหตุปัจจัยแห่งความสำเร็จก็คือ ศึกษาและลงมือทำ ภาษาพระเรียกว่า ปัญญา และความเพียร จบแล้วค่ะ บทความสอนธรรม และ เรื่องเล่าความเพียรที่ไม่ได้มาจากความบังเอิญ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ